นอย่างไรเลือดไม่จางและยังช่วยชีวิตคนได้ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้มาพูดคุยกันในเรื่องของการรับประทานอาหารที่จะช่วยในเรื่องของการบริจาคเลือดได้นะครับทำให้เลือดของเราเนี่ย สามารถไปช่วยชีวิตคนได้ด้วยนะครับ มีวิธีการแนะนำในการดูแลในการรับประทานอาหารอย่างไรนะครับ สำหรับในการบริจาคเลือดในแต่ละครั้งเนี่ยร่างกายของเราจะสูญเสียธาตุเหล็กประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ดังนั้นผู้ที่บริจาคเลือดเนี่ยควรจะได้รับธาตุเหล็กเพื่อชดเชยที่เสียไปกับการบริจาค โดยเราสามารถเสริมธาตุเหล็กในร่างกายได้ด้วยการกิน แต่จะกินอย่างไรให้ปริมาณให้สามารถบริจาคเลือดได้ วันนี้เนี่ยเคล็ดลับการเลือกอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงเนี่ยก็มีดังนี้นะครับ ก็คืออาหารห้ากลุ่มที่มา ที่มีธาตุเหล็กสูงและก็ช่วยบำรุงเลือด ก็ได้แก่ ในกลุ่มของเนื้อแดงเลือดหมูไก่ตับอาหารเหล่านี้จะมีธาตุเหล็กอยู่มากโดยธาตุเหล็กที่มาจากสัตว์ลำไส้จะดูดซึมไปใช้ได้มากกว่าธาตุเหล็กที่มาจากพืช กลุ่มต่อมาคือกลุ่มอาหารทะเลนอกจากจะอุดมไปด้วยโปรตีนและธาตุเหล็กต่างๆแล้วยังเป็นอาหารบำรุงโลหิตอีกด้วยแต่ไม่ควรทานมากเกินไปเพราะอาหารทะเลมีปริมาณแคลอรี่และคอเลสเตอรอลที่สูง ต่อมาก็คือไข่ โดยเฉพาะไข่แดงไข่แดงจะมีธาตุเหล็กสูงกว่าไข่ขาวมีปริมาณ หกจุดสาม มิลลิกรัมแต่ควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม กลุ่มต่อมาก็คือผักใบเขียว ผักใบเขียวแม้จะมีธาตุเหล็กที่ได้จากพืช แม้ว่าธาตุเหล็กที่ได้จากพืชในผักใบเขียวเนี่ยไม่มากเท่ากับจากเนื้อสัตว์ แต่ก็ควรรับประทานโดยเฉพาะผักกูดและ ผักกูดปริมาณหนึ่งร้อยกรัมมีธาตุเหล็กอยู่ถึง สามสิบหกจุดสาม มิลลิกรัม และควรทานอาหารที่มีวิตามินซีสูงควบคู่ไปด้วย กลุ่มต่อมาคือในกลุ่มของธัญพืชต่างๆ ถั่วชนิดต่างๆเช่นอัลมอนด์ถั่วแดงถั่วดำ รวมไปถึงข้าวโอ๊ตและจมูกข้าว นะครับข้าวสาลีมีธาตุเหล็กที่ช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงและบำรุงโลหิตนะครับ เพราะฉะนั้นอาหารเหล่านี้เนี่ยก็สามารถเสริมธาตุเหล็กให้กับร่างกาย ทำให้เลือดของเราเนี่ยมีคุณภาพนะครับแล้วก็สามารถนำไปบริจาคส่งต่อช่วยเหลือคนที่ มีความต้องการที่จะ ใช้เลือดตรงนี้นะครับไปรักษา ก็จะช่วยคนได้อีกเยอะเลยนะครับ